ตกเย็นมานะคะ ตั๊กก็จะไปที่ตลาดนะคะ ทุกคนตั๊กค้นหาใน Google นะคะ เจอตลาดแถวๆนี้นะคะ พอลงไปถาม reception นะคะ ทุกคนเขาบอกว่าเมื่อก่อนนะมันมีอยู่ข้างหน้าโรงแรมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดไปแล้วนะคะ เขาไม่มาขายแล้วนะคะ ทีนี้ตั๊กก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ค่ะ ทุกคนตั๊กก็จะไปที่สี่แยกห้วยขวางเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปสี่แยกห้วยขวางนะคะ ทุกคนตั๊กก็มาเดินดูรอบๆโรงแรมนะคะ ทุกคนดูมีแมคโดนัลล์ด้วยนะคะ ต้องใหญ่ขนาดไหนก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้าในโรงแรมด้วยนะคะตั๊กก็จะเดินไปขึ้น MRT นะคะ ทีนี้ตั๊กเดินไปผิดทางค่ะ ทุกคนตั๊กเดินไปทางนู้นนะคะ อ้อมตั้งไกลแล้วก็วนกลับมาที่เดิมนะคะ จริงตั๊กต้องเลี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่งตั๊กต้องเลี้ยวซ้ายนะคะ ทุกคนมันก็จะไปขึ้น MRT ลาดพร้าวนะคะ แต่อันนี้ตั๊กเหมือนตั๊กจะไปขึ้น BTS เลยนะคะ พี่ๆก็ถ่ายเอาทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ เพราะว่าตั๊กคิดถึงกรุงเทพค่ะ ทุกคนตั๊กชอบเวลารถเยอะๆแบบนี้นะคะตั๊กชอบที่มีรถเยอะๆตึกสูงๆนะคะ ทุกคนตั๊กชอบอยู่แบบนี้นะคะ ไม่เหมือนที่สกลนะคะ ทุกคนเงียบกริบเลยนะคะตั๊กจะนั่ง MRT จากลาดพร้าวไปที่ห้วยขวางนะคะตั๊กชอบนั่ง MRT มากๆเลยนะคะ ทุกคนมันสบายแอร์เย็นด้วยนะคะ มาคนเดียวเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนี่ก็มาถึงสี่แยกห้วยขวางแล้วนะคะตั๊กก็จะข้ามฝั่งไปไหว้พระพิฆเนศด้วยนะคะ ทุกคนตั้งแต่ขอพรก่อนจะไปบาเลนนะคะ2 ปีแล้วนะคะ ทุกคนเพิ่งกลับมาแล้วก็ได้มีโอกาสมาทางนี้ด้วยนะคะเอาจริง ๆ ไม่ใช่โอกาสหรอกทุกคนตั๊กตั้งใจจะมาไหว้พระพิฆเนศเลยนะคะ ทุกคนคิดดูว่าตั๊กมาจากสกลนครนะคะตั๊กรู้สึกคิดถึงตั๊กต้องมาหาให้ได้นะคะ ทุกคนตั๊กเป็นอย่างนี้เลยนะคะ พอไหว้พระพิฆเนศเสร็จนะคะ ทุกคนตั๊กก็จะมากินขนมจีนบุฟเฟ่ร้านนี้เลยนะคะ ผักบุฟเฟ่มากนะคะ พี่ๆตักได้ตามใจอร่อยด้วยนะคะ2 ปีจะ3 ปีแล้วนะคะ ทุกคนไม่ได้มานะคะ ตอนแรกตั๊กก็ว่าจะเอาอีกจานนึงนั่นแหละนะคะ ทุกคนทีนี้ตั๊กก็เลยคิดว่าอุ้ยเดินไปหาของอื่นๆกินด้วยดีกว่าอะไรแบบนี้ก็มาเจอหอยนานทุกคนลูกใหญ่มากนะคะ100 บาทเองนะคะพี่ๆตั๊กก็เลยซื้อมา1กล่องนะคะ ที่ห้วยขวางเขาก็จะมีแบบนี้ค่ะ ทุกคนที่เขาตั้งขายเสื้อผ้าขายอาหารกินอะไรแบบนี้เขาอยู่ดึกเลยนะทุกคนนี่เวลาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ พี่ๆเขาเพิ่งจะตั้งร้านเองนะคะเพอๆเปิดยันหว่างเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครแบบไม่มีอะไรทำก็มาเดินเล่นที่สี่แยกห้วยขวางได้นะคะ อาหารการกินเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนตักก็เดินดูเดินเล่นนะคะ แต่ว่าไม่ซื้อหรอกนะคะ ทุกคนเพราะว่าที่โรงแรมมันไม่มีจานใส่นะคะ ซื้อมาแค่หอยกับอะไรนะทุกคนข้าวโพด2อย่างพอนะคะ ซื้อมาแค่นี้คนยังมองตลอดทางเลยนะคะ ทุกคนแล้วตักหิ้วอาหารแบบนี้นะคะ ขึ้น BTS ด้วยนะคะพี่ๆแล้วมีตักคนเดียวด้วยนะคะ ทุกคนที่ทำแบบนี้นะคะ นี่แหละเขาเอิ้นว่าบ้านนอกอีหลีเด้พอตักเข้าไปยืนใน BTS นะคะ ทุกคนตักก็ได้กลิ่นของหอยของข้าวโพดนี่แหละนะคะตักก็เลยมองคนรอบๆที่เขาเอามาหรือเปล่านะเขาทำเหมือนเราหรือเปล่านะอะไรแบบนี้นะคะ โชคดีนะคะ ตักนั่งแค่2นี่เอง2สถานีเองนะคะพี่ๆนี่แหละทุกคนตักควรจะเดินมาทางนี้ตั้งแต่แรกมันใกล้มากเลยนะคะ ใกล้โรงแรม มากๆนะคะ ก็เดินอ้อมไปตั้งไกลนะคะพี่ๆ ทีนี้เดินมาแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะทุกคน แบบไปเดินเล่นให้มันไกลๆนะคะ ไม่ใช่แบบว่าอยู่แต่ในห้องนะคะ ปกตินะคะทุกคน เวลาตั๊กมากรุงเทพ ตั๊กจะไปที่ไหนตั๊กก็ไปที่นั่น แล้วก็กลับมาก็คือโฟกัสที่โรงแรม แล้วก็อาบน้ำนอนอยู่แต่ในห้องนะคะ แต่ครั้งนี้นะคะทุกคน ตั๊กก็คือแบบเปิดโลกมากนะคะ ตั๊กเดินอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน เดินเที่ยวเล่นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาคนเดียวด้วยนะคะ แต่ถ้ามากับน้องออโต้ก็ไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่ากลัวน้องออโต้เหนื่อย จะเดินเล่นแบบนี้ไม่ได้นะคะ อู้ สาวโรงแรมเขาออกจะหรูนะคะ แล้วก็ถือหอยแบบนี้ขึ้นมากินในโรงแรมนะคะทุกคน ตามประสาคนอีสานบ้านเราแหละทุกคน ไม่เห็นจะอายคนเลยนะคะ พอเข้ามาถึงห้องตั๊กก็เอามานั่งกินเลยนะคะ พอกำลังนั่งกินหอยอยู่เพื่อนก็ทักมานะคะ ว่าอยู่ที่ไหน มีได้เอาน้ำหอมมาไหมนะคะ ตั๊กก็เลยบอกว่าเอามา ตั๊กเอามาถ่ายคลิป แต่ว่าไม่ได้เอาที่แบ่งมาด้วยนะคะทุกคน ทีนี้ก็นัดกันไปส่งที่สุทธิสารนะคะ พี่ๆ ตั๊กก็นั่ง MRT ไปเหมือนเดิมนี่แหละ กำลังกินหอยอยู่ก็วางเลยนะคะ ก็เหมาเอาเลยทั้งหมดขวดนี้แหละนะคะพี่ๆ อยู่ไกลแค่ไหนก็ได้มาเจอกันนะคะ อันนี้เพื่อนตั้งแต่อยู่ ป.3 นะคะทุกคน เขาก็ย้ายโรงเรียนแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย ตั๊กก็ขอกอดไปทีนึงนะคะ พรุ่งนี้ตั๊กก็จะไปนู่นแหละ แถวๆอโศกอ่อนนุชนะคะทุกคน